ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เรานะคะฉีดพื้นที่ใต้ตานะคะด้วย Radiesse เสร็จทันทีค่ะ Radiesse นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะในการ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและช่วยในเรื่องของการเติมเต็มได้ด้วยนะคะก็คือเป็นตัวคาห้าซึ่งมันจะมีกลไกการสร้างคอลลาเจนหลังจากที่เราฉีดพื้นที่บริเวณ mid face แล้วก็ใต้ตาเนี่ยเทคนิคในการฉีดเป็น Advanced Technique นะคะแล้วก็เป็นเทคนิคการฉีดขั้นสูงซึ่งจุดนี้นะคะจะต้องมีแพทย์นะคะที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญในเรื่องของการฉีดบริเวณใต้ตาโดยตรงค่ะให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะลองยิ้มเลยค่ะจะเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติมันเต็มมันตึงริ้วรอยเลือนหายไปทันทีรอยดำรอยคล้ำไม่มีเลยนะคะแล้วก็ข้างที่ยังไม่ทำค่ะ เห็นความแตกต่างกันชัดเจนนะคะจะเห็นว่าหน้าตึงหน้าแน่นมากนะคะ ตึงแน่นไหมคะคนไข้
ตึงแน่นเลยครับดูเติมเต็มเติมเต็มทันทีเลยครับหลังหลังฉีด
ตึงแน่นเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าหลังจากฉีดเสร็จนะคะก็คือเต็มตึงขึ้นเลยเดี๋ยวเราถามความรู้สึกหน่อยตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยว่าทำไมถึงเลือก Radiesse นะคะ
เพราะว่า Radiesse เป็นสารที่กระตุ้นโดยใช้คอลลาเจนของตัวเองครับมันจะไม่เหมือนกับกลุ่มพวกฟิลเลอร์หรืออะไรเงี้ย
ที่เป็นเอช เอ นะคะใช่
ใช่ที่เป็นเอช เอ ทั้งหลายนะครับก็เลยเลือกเป็น Radiesse แล้วก็ตัวใหม่ด้วยเพิ่งเข้ามาในไทยก็เลย
ถูกต้อง
ก็เลยอยากรู้ว่าเออพอพอได้รับข่าวว่าอาทิตาคลินิกเนี่ยฉีดสามารถฉีดเติมเต็มใต้ตาได้จริงๆ Radiesse มันสามารถใช้ฉีดใต้ตาได้นะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องต้องมี advanced เทคนิคนิดนึง
เป็น Advanced Technique แล้วก็แพทย์ที่ฉีดจะต้องมีประสบการณ์จริงๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องต้องได้รับการ train จากบริษัทด้วยครับ
ใช่โชว์โชว์ใบ cer เลยค่ะ
ถ้าถ้าไปคลินิกไหนแล้ว แพทย์ได้ผ่านการอบรมก็คือจะจะมีคลินิกจะมีใบ cert นี้รับรองเลยนะครับว่าแพทย์ได้ผ่านการอบรมมาแล้ว
ใช่ค่ะที่อทิตาคลินิกนะคะเราได้รับการ train อบรมโดยตรงนะคะจากบริษัทนะคะ Merz นะคะที่นำเข้าตัวผลิตภัณฑ์ Radiesse โดยตรงจากประเทศอเมริกานะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นของแท้ปลอดภัยรวมถึงวิธีการฉีดค่ะตัวหมอเองนะคะก็ฉีดงานด้านเขาเรียกว่าฉีดหน้าแล้วก็ทำงานด้าน aesthetic มานะคะมากกว่าสิบแปดปีแล้วนะคะใช้คำว่าสิบแปดบวกนะคะคนไข้ สิบแปดบวก จะได้จำกันได้ง่ายๆนะคะก็คือว่าหลังจากที่เราทำงานด้านนี้มานานเนี่ยเราก็ฉีดพื้นที่บริเวณใต้ตาคนไข้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่เดิมเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยในยุคเก่าเนี่ยยังเป็นไฮยาเป็น เอช เอ อยู่นะคะในยุคนี้นะคะทันสมัยขึ้นผลิตภัณฑ์ดีขึ้นตัวยาเขาเรียกว่าล้ำหน้ามากขึ้น ตัวคาห้าเนี่ยที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์ Radiesse นะคะก็คือจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ พร้อมกับเติมเต็มไปได้ด้วยนะคะและจุดเด่นเลยก็คือจะมีตัวน้ำเลี้ยงเซลล์ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยเต่งตึงเรียบเนียนและดูเป็นธรรมชาติจะเห็นว่าริ้วเล็กๆและรอยดำคล้ำหายเลยนะคะเห็นไหมคะว่าหายเลยแล้วหน้าเนี่ยก็เต็มแน่นดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับหน้าข้างที่ยังไม่ทำ เริ่มต้นเพื่อนๆน่าจะได้เห็นรีวิวหน้าหมอไปแล้วนะคะก่อนกับหลังคือก่อนฉีดนี่คือโทรมเลยนะคะหลังฉีดคือดูสดใสเต่งตึงแต่ไม่บวมฟูจะไม่บวมฟูหน้าฉูๆอ้วนๆเหมือนสมัยฉีดไฮยายุคเก่า ตัวนั้นคืออาจจะล้าหลังและในยุคปัจจุบันเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ ตัวยาที่มาใหม่ก็คือตัว Radiesse นะคะ ซึ่งมันจะช่วยเรื่องเติมเต็มได้ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันใช้ฉีดใต้ตาได้ ฉีดออกมาแล้วมันสวยมาก สวยไหมคะคนไข้
สวยครับรู้สึกพอใจมากครับ
ใช่หมอเห็นหมอรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ แน่นมาก <laughs> เป็นเคสที่มีความภาคภูมิใจของคลินิกนะคะ เพราะตัวไหนมาใหม่ปุ๊บน้องชิคต้องมาลองทุกตัวนะคะ
เรียกได้ว่า
แม่น
รักษาทุกระดับผิวครับ
ทุกระดับผิว เห็นไหมคะว่าหลายๆคนไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเราจะทำเยอะเกินไปนะคะ บอกเลยว่า บอกเลยว่านะคะว่าการฉีดดูแลนะคะ ก็คือดูแลทุกระดับของชั้นผิวหน้ามีจริงเกิดขึ้นได้และไม่ได้ผิดอะไรนะคะ โดยที่รีวิวก่อนหน้านี้น้องชิคมีการทำ Ulthera มีการร้อยไหม มีการฉีดฟิลเลอร์ ในปูพื้นฐานบริเวณ midface น้องชิคมาฉีดฟิลเลอร์ปูฐานไว้แล้ว เห็นไหมคะว่าสามารถฉีดฟิลเลอร์ สามารถฉีด Sculptra ได้นะคะ รวมถึงสามารถทำ Radiesse ต่อได้ด้วย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกลัว เพราะมีหลายคนกลัวค่ะทำเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ไม่เยอะครับ
พี่ก็ว่าไม่เยอะนะคะ เพราะพี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ
ใช่
<laughs> ปกตินะคะ ก็หมอก็เป็นคนแบบชอบทำหน้า ชอบทำหน้าคนไข้แล้วก็ชอบทำหน้าตัวเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าการฉีดเยอะเนี่ยยิ่งฉีดเยอะแบบถูกวิธี แบบมี plan ที่ชัดเจน น่าจะแน่นดูสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น มันแปลกตรงนี้นะคะ บางคนเนี่ยยิ่งทำน้อยจะยิ่งดูโป๊ะ เพราะยังไงคะ เพราะมันตึงเป็นจุดๆ ตึงๆเหี่ยวๆเป็นจุดๆ มันจะแปลก แต่ถ้าเราตึงทุกจุดแบบนี้ ตึงทุกจุด มันจะดูธรรมชาติดูไม่แปลกนะคะ นี่ก็ จะ advance ต่อนะคะ ก็คือมีคนบอกว่า Sculptra กับ Radiesse ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่
จริงๆมันไปได้ เพราะมันไปกันคนละ area นะคะ ก็วันนี้น้องชิคก็ฉีด Sculptra ด้วย หันด้านข้างให้เพื่อนๆดู Sculptra อยู่ด้านข้างหมดเลย เราใช้ Sculptra วันนี้ เหตุผลที่เราใช้ Sculptra เพื่ออะไรนะคะ เพื่อยกกระชับด้านข้าง ทำเวกเตอร์ให้มันดึง lifting ใบหน้า แทนการร้อยไหมค่ะ เพราะว่าหน้าน้องชิคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะคะ แล้วก็มีความหย่อนคล้อยคือเล็กน้อยมาก แต่อยากให้มันแน่นและตึงกระชับมากขึ้น เราก็ใช้การฉีด Sculptra area ด้านข้าง โดยวางเวกเตอร์ร้อยไปกับการร้อยไหมนะคะ เวกเตอร์ที่เราวาดไว้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าหมอเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการปรับโครงสร้างหน้า เพราะฉะนั้นในการฉีดแบบ advance technique ไม่ใช่เรื่องยาก ในเคสของน้องชิคเราก็จะทำ advance step หมดนะคะ ก็คือการวางแนว Sculptra แบบ advance ก็คือให้มันดึงยกแล้วก็สร้างเวกเตอร์ยกหน้าขึ้นมา หลังจากที่มันผลิตคอลลาเจนเยอะขึ้น มันจะมีการดึงยกหน้าขึ้น เสร็จแล้วเราเติม Radiesse พื้นผิวด้านหน้าเพื่อให้ mid face และบริเวณใต้ตาอิ่มขาวใสแล้วก็เต็มขึ้น เห็นไหมคะว่าผลลัพธ์ที่ได้คือเป็นที่พึงพอใจ พึงพอใจไหมจ๊ะ
พอใจมากเลยครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวหลังทำกันอีกนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามไลฟ์สด วันนี้เราไลฟ์สดเคสที่เป็น step advance ใช้คำว่า advance ที่มีการปูพื้นฐานมาแล้วหลายรายการ มีการทำหัตถการต่อเนื่อง เหมือนที่หมอบอกคนไข้หลายๆคนว่าการดูแลรักษา เราจะมี plan ไว้ให้ เราจะมี plan ต่อเนื่องไว้ให้น้อง ไว้ให้คนไข้ทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย การทำต่อเนื่อง การทำหัตถการแบบเขาเรียกว่าครบสูตร ไม่เยอะไม่น่ากลัวหน้าไม่แปลก เห็นไหมคะว่าฉีดทุกอย่างหน้าไม่แปลก คอนเซปต์น้องว่าไงนะคะ ดูแล
ดูแลทุกระดับผิว
ทุกระดับ ดูแลทุกระดับผิวนะคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่หมอชอบมาก เพราะเป็นการดูแลที่ถูกต้องจริงๆ ดูแลทุกระดับชั้นผิวของใบหน้า ชั้นลึก ชั้นตื้น ชั้นกระดูกเติมเต็ม ชั้น sub-Q ชั้นผิวหนังมาครบจริงๆ รวมถึงชั้นการปรับแต่งโครงสร้างหน้า เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้น่ากลัว วันนี้ก็ฝากรีวิว Advanced Technique ของเรานะคะ เป็น step ต่อยอดนะคะ ก็สำหรับคนไข้ที่โปรแกรมหน้า plan หน้าไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เข้ามาปรับแต่งแบบ Advanced กันต่อ มันยังมีอะไรให้ทำไปให้ครบทุกระดับชั้นของผิวนะคะ ก็ฝากมาที่อทิตาคลินิกนะคะ เดี๋ยวหมอจะต้องฉีดอีกข้างหนึ่งของน้องแล้วเดี๋ยวทำรีวิวต่อให้จบวันนี้ลากันแล้วนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ